เราจะมาตัดมะเขือเทศที่ว่าสุกแล้วนะคะนี่ค่ะ สุกแล้วเนี่ยเริ่มสุกบางลูกเขาก็เหมือนแดดเผาเดี๋ยวจะตัดให้ดู แดดที่เผาแล้วนี่ มันจะเป็นช้ำๆจะเป็นช้ำๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราปลูกแบบไม่มีบ้านผักนะคะปลูกกลางแจ้งถ้าเขาโดนน้ำฝนหรือแดดจัดๆผลเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือสีเขาไม่สวยนะคะแดดเผาค่ะ แดดเผาแล้วก็น้ำฝนอันนี้ปลูกในบ้านผักนะคะขนาดในบ้านผักเนี่ยค่ะแดดแรงๆเป็นแบบช้ำๆเลยค่ะแต่ถ้าเขาสุกแล้วโดนน้ำฝนโดนแดดมันก็จะแตกแล้วเน่านั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะขนาดในบ้านผักนะคะ เป็นแบบ ด้านๆดำๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ลูกตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ เราจะมาตัดแต่ ลูกที่แบบออกสีแดงๆแล้วนะคะเนี่ยค่ะ จะไม่ได้ตัดเป็นพวงค่ะจะตัดเป็นลูกๆเอาค่ะ เอามาตัดใส่ตะกร้าเลยค่ะนี่เราก็เอาตะกร้ามาตัดใส่นะคะเดี๋ยวก็ไปล้างน้ำ ทำความสะอาดแช่ตู้เย็นค่ะไว้ทำอาหารนั่นเองนะคะ นี่สวยมากๆอันนี้คือลูกค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ มะเขือเทศเอาไว้ยำ ทำต้มยำนะคะ สวยๆเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะสุกเยอะเลย ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวก็ตัดตรงนี้เดี๋ยว ขยับกล้องนิดนึงนะคะ นี่ตรงนี้ก็ สวยค่ะลูกนี้ลูกนี้ก็สมบูรณ์มากๆ นี่อันนี้ลูกใหญ่มากๆเนี่ย ใหญ่แล้วก็สวยมากเท่ากับ ร้านค้าที่เขาขายเลยนะคะเนี่ยไซส์เนี่ยค่ะ เยอะมากๆเลย ข้างในนี้อีก เดี๋ยวอันนี้เราเก็บไว้ตัดพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะพรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้หรือเมื่อรืนก็แล้วกันนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ หรือว่าจะตัดดีนะ นะคะเดี๋ยวไว้เก็บไว้ตัดพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูมะเขือเทศที่เราตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะตะกร้าหนึ่งค่ะ ปลูกผักสวนครัวทานเองนะคะปลอดสารพิษเนี่ยค่ะ มะเขือเทศของเรา ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ เดี๋ยวไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะนี่แล้วก็เก็บไว้ทำอาหารค่ะ บ๊ายบาย